สวีดัสสวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับ ไปดูผลบอลเมื่อค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ 7 กันยายน 66 ที่ผ่านมากันเลยนะครับ ผลบอลยูโร 2024 รอบคัดเลือกค่ำคืนที่ผ่านมา คาซัคสถานแพ้ฟินแลนด์ 0 ประตูต่อ 1 ลิทัวเนียเสมอมอนเตเนโกร 2 ประตูต่อ 2 ฝรั่งเศสชนะไอร์แลนด์ 2 ประตูต่อ 0 สโลวีเนียชนะไอร์แลนด์เหนือ 4 ประตูต่อ 2 เดนมาร์กชนะซานมาริโน 4 ประตูต่อ 0 เซอร์เบียแพ้ฮังการี 1 ประตูต่อ 2 สาธารณรัฐเช็กเสมอแอลเบเนีย 1 ประตูต่อ 1 โปแลนด์ชนะหมู่เกาะแฟโร 2 ประตูต่อ 0 เนเธอร์แลนด์ชนะกรีซ 3 ประตูต่อ 0 ส่วนผลบอลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ค่ำคืนที่ผ่านมา ปารากวัยเสมอเปรู 0 ประตูต่อ 0 ไปดูผลบอลกระชับมิตรทีมชาติค่ำคืนที่ผ่านมากันบ้างนะครับ บังคลาเทศเสมออัฟกานิสถาน 1 ประตูต่อ 1 กัมพูชาเสมอฮ่องกง 1 ประตูต่อ 1 บาเรนแพ้คูเวต 1 ประตูต่อ 3 กาตาร์แพ้เคนยา 1 ประตูต่อ 2 บัลแกเรียแพ้อิหร่าน 0 ประตูต่อ 1 นอร์เวย์ชนะจอร์แดน 6 ประตูต่อ 0 ออสเตรียเสมอมอลโดวา 1 ประตูต่อ 1 เวลส์เสมอเกาหลีใต้ 0 ประตูต่อ 0 ไปดูผลบอลกระชับมิตรสโมสรค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ 7 กันยายน 66 ที่ผ่านมา ไบเออร์เลเวอร์คูเซนชนะอเลมันเนียอาเคน 4 ประตูต่อ 2 มักเดบวกเสมอเอสเกเบเกเอา 1 ประตูต่อ 1 เนิร์นแบกชนะไฮเดนไฮม์ 3 ประตูต่อ 1 โบคุมเสมอแซงทรีดอง 1 ประตูต่อ 1 แอดมิราชนะซอมบัตยี่ฮาราดัส 3 ประตูต่อ 2 คาสลูแพ้ไฟบวก 0 ประตูต่อ 1 ฮานากาชนะไวคอฟ 4 ประตูต่อ 0 เฟิร์สเวียนนาชนะฮอน 4 ประตูต่อ 3 ดินาโมเดรสเดนชนะเอสซีเฟรตัน 6 ประตูต่อ 0 โบรุสเซียมึนชั่นกลัดบัคแพ้แวร์เดอร์เบรเมน 0 ประตูต่อ 1 บอกโดชนะเกรมองฟุต 3 ประตูต่อ 1 เซนิตชนะเซปาฮาน 4 ประตูต่อ 1 อคอคอนเสมอราโยบาเยกาโน 2 ประตูต่อ 2 ไปดูผลบอล U21 ชิงแชมป์ยุโรปรอบคัดเลือกประจำค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ 7 กันยายน 66 ที่ผ่านมากันบ้างนะครับ ไอร์แลนด์เหนือแพ้ลักเซมเบิร์ก 0 ประตูต่อ 1 เบลารุสแพ้หมู่เกาะแฟโร 2 ประตูต่อ 3 เอสโตเนียเสมอบัลแกเรีย 1 ประตูต่อ 1 ฮังการีชนะคาซัคสถาน 2 ประตูต่อ 0 ซานมาริโนแพ้นอร์เวย์ 0 ประตูต่อ 7 บอสเนียแพ้สโลวีเนีย 1 ประตูต่อ 2 ไซปรัสเสมอออสเตรีย 1 ประตูต่อ 1 ไปดูผลบอลแอฟริกาคัพออฟเนชั่นรอบคัดเลือกค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ 7 กันยายน 66 กันบ้างนะครับ กาน่าชนะแอฟริกากลาง 2-1 แองโกลาเสมอมาดากัสการ์ 0-0 ไนเจอร์แพ้ยูกันดา 0-2 ตูนิเซียชนะบอตสวานา 3-0 แอลจีเรียเสมอแทนซาเนีย 0-0 ไปดูผลบอลคอนคาเชฟเนชั่นลีกค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ 7 กันยายน 66 ที่ผ่านมากันเลยนะครับ แองกิล่าแพ้แซงมาแตง 0-6 ทรินิแดดแอนด์โตเบโกชนะกือราเซา 1-0 เซนต์มาเตนแพ้เซนต์ลูเซีย 1-5 นี่ก็เป็นการรายงานผลบอลประจำค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ 7 กันยายน 66 ที่ผ่านมา หากท่านชื่นชอบช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่องฟุตบอล Daily Report Score เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ